ติด bracket ตำแหน่งแบบเนี้ยมันผิดปกติหรือเปล่า ในคลิปเนี้ยที่เขาสงสัยนะก็คือเขาติดใกล้เหงือกมากๆปกติไหม ถ้าพูดตามตรงคือติดใกล้เหงือกทุกตำแหน่งแบบเนี้ยพี่อะไม่เคยเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเออแปลกๆ คือส่วนมากการติด bracket อะเหมือนที่เราเห็นปกติมันก็จะติดบริเวณกลางฟันเนาะอาจจะมีลดหลั่นกันไปบ้าง แล้วแต่ฟันแต่ละซี่ตามความสวยงามตาม art ของเรานะแต่เคสเนี้ยคือมันติดใกล้เหงือกมากๆทุกตำแหน่งเลย ลักษณะแบบเนี้ยมันเหมือนของการติดตอนผ่าขากรรไกรเพื่อ fix ฟันอะไรอย่างงี้เลยนะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ยเขาเทคนิคไหนนะ ซึ่งถามว่ามันมีการติด bracket ใกล้เหงือกไหมมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ก็จะใช้ในเคสที่แบบเอออาจจะเป็นสบเปิด แต่ว่าจะไม่ได้ติดทั้งปากใกล้เหงือกหมดนะ เราจะติดบริเวณที่เราสบเปิดอะค่ะให้มันปิดลงมา แนะนำนะ ถ้าเกิดใครสงสัยว่า bracket ของตัวเองอะเออมันแปลกๆไปหรือเปล่า หรือว่ามันแบบผิดปกติตรงไหนไหมเนี่ย คนแรกที่ควรถามก็คือคุณหมอที่จัดฟันให้เราอยู่ ถ้าสมมติว่าถามไปถามมาแล้ว เขาไม่สามารถตอบโจทย์เราได้ แล้วฟันเรามันไม่ได้ดีขึ้นเลยในแต่ละเดือนที่เราไปอะหลายเดือนก็แล้วอะไรก็แล้วแล้วมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เราแล้วก็อาจจะหา second opinion นะคะ ก็คือหาคุณหมอฟันท่านอื่น แล้วลองไปปรึกษาดูก็ได้เหมือนกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครเกิดความผิดปกติแล้วอยากแก้ไขนะคะ และอยากมาที่ Toothluck ก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลย สาขาขอนแก่นปากซอยรอบแปดสาขากรุงเทพนนท์ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออก สาม ค่ะ ก็จะมีทั้งจัดฟันเหล็กจัดฟันใสจัดฟันรอบสอง สามารถมาปรึกษาได้ทุกวันเลยนะ จะมีคิวคุณหมอที่สามารถปรึกษาจัดฟันได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาที่ Toothluck กันนะคะ บ๊ายบาย ใครสะดวกบ้านเขียวไป ไอ ดี นี้ได้เลยค่ะ